ครับกับสวัสดี ช่วงสายของวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับสำหรับช่วงนี้กสินำพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกๆท่านมาเลือกซื้อเลือกชมงัวไปเลี้ยงครับพี่น้องครับเป็นงัวสายพันธุ์ไทยกลาง อ่าไทยไงลูกผสมบามันอีสานพื้นเพจังหวัดเลยของเฮาเด้อครับพี่น้องครับวัวทางช่อง YouTube เราบริการส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับนอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตรทางช่องกะจัดส่งได้ให้ได้ทั่วประเทศว่าแต่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมมัก ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดที่ตั้งคอกวัว ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับอ่ะบ่หลายใหญ่ห้างครับพี่น้องครับงัวอยู่นี่ถ้าตัวใดจุดใดมีตำหนิผมสิบอกสิกล่าวแจ้งไปเลยนะครับพี่น้องครับถ้าตัวใดบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวก็แสดงว่าบ่มีตำหนิ ขายตามเจตตามสายพันธุ์งัวครับพี่น้องครับราคากะมีถึงมีแพงตามเนื้อผ้าไปครับพี่น้องครับถ้าในมักก็จงโทรมาเลยครับ ก้อนนี้ซื้อนะครับพี่น้องครับผมย้ำก่อนครับปรึกษากันในครัวเรือนผัวเมียปรึกษากันพ่อแม่ปรึกษากันครอบครัวปรึกษากันเห็นดีน้ำกันกดโทรศัพท์ยกขึ้นมาโทรหาผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับอาหารว่ามึง พ่อแม่ลูกเมียครับพี่น้องครับขอแนะนำครับพี่น้องครับผู้ใดหา งัวไทยไงบามัน อ่า สวยๆเลี้ยงครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกแม่สูงร้อยสามสิบห้าบวกด้วยครับลูกสาวอายุสองเดือนจดงัวเอฟได้ผมนะครับพี่น้องครับน้ำเรื่องดีครับพี่น้องครับน้ำนมแม่ดี แม่มีนมติงนะครับพี่น้องครับ ติงตองหัวฉีแมงวันนี่ครับแต่ว่ากับผมมีอุปสรรคอย่างนะครับเพราะว่า อ่า นมติงนี่ผู้เฒ่าโบราณบ่ได้ถือเลยครับแต่ว่าถ้าหัวนมติดกันนี่ผู้เฒ่าเพิ่นว่ามันดูดนมบ่ได้เพิ่นยังถือครับพี่น้องครับ อ่านี่ครับสวยๆครับพี่น้องครับ ความสูงแม่ก็ร้อยสามสิบห้าบวกเด้อครับพี่น้องครับขายสองหมื่นสองพันบาทพ่อครับพี่น้องครับ ขายตามเนื้อผ้าครับผู้ใดหาแม่พันธุ์เลี้ยง สวยๆงามๆครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นไทยไงโบอ่าบามันอีสานดังเดิมของเฮาครับพี่น้องครับก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องครับ อ่าเขาเอิ้นไทยไงหูกำหูสั่นนะครับพี่น้องครับ นี่ครับหางลำๆเขาโฉลกแล้วครับพี่น้องครับหน้าเขาดี นี่ตัวลูกสาวก็สวยๆครับน้ำลึงดีครับ น้ำนมแม่ก็ดีนะครับพี่น้องครับขนาดเป็นงัวแม่ไหมครับ สองร้อยกิโลเมตรแรกนี่ราคานี่ไปเลยครับพี่น้องครับ อ่า นี่ครับมึงตัวน้ำลึงแม่เอ่อลูกสาวครับพี่น้องครับ อ่าบัดนี้มามึง ไทยกลางพื้นบ้านครับเป็นแม่ลูกผู้ ลูกชายอายุหาหกเดือนแม่ทับผ่านรอบได้สองเดือนนะครับแม่บ่ได้สูงหลายเด้อคมนี่ครับแต่ว่าแม่อ้วนลูกอ้วน อ่าเอาไปรุ่นทองเอาผมบ่ได้ตรวจงัวราคาถือก็เลยบ่ตรวจครับพี่น้องครับแต่ตรวจแล้วก็สิมาขายราคาเก่าเพิ่มทุนผมไปอีกครับพี่น้องครับ ขายเบียดเนี่ยขายตามเนื้อผ้าครับ เอาไปหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยบาทครับพี่น้องครับ เอาไปขากินบุญเวทกับว่าขาดทุนเอาไปขึ้นเฉียงกับว่าขาดทุนครับพี่น้องครับราคานี่ครับพี่น้องครับนี่ครับ ลูกไส้ลูกอ่าไทยไง หนาหนาตันตันแม่กับอ้วน ซื้อสองท่านอาจสิได้สามบัดนี้ในกรณีพ่อแม่พี่น้องยกสองคม ผมลดให้คมละหนึ่งพันบาทครับพี่น้องครับมันลดไม่ได้หลายพอผมไม่ได้บอกผ่านหลายครับพี่น้องครับ ผมขายเอาใจพี่เอาใจน้องอ่า บ่พอมือสองมือผมก็ขายเหมือนไหมครับพี่น้องครับแบบว่าบ่ได้ขายแพงขายแบบแบ่งปันครับพี่น้องครับนี่ครับย้ำเบอร์โทรทีนึงนะครับศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลวันฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับทุกอย่างทางช่องเราถ่ายแบบ real time real time แบบไรครับถ่ายแบบสดๆบ่มีว่าถ่ายแล้วเอาไปตัดต่อครับพี่น้องครับ มองดีผมเก่าลงไปให้เมืองมองบ่ดีก็ลงให้เมืองครับพี่น้องครับ บ่มีตัดต่อเอาแตัวมองดีๆมาลงให้พี่น้องเมืองครับเพราะว่าเราขายความจริงใจเราถึงยืนหยัดอยู่ได้มา ห้าปีนี้ครับช่องเฮาเห็นมาหาหกปีแล้วครับยืนหยัดมาได้ครับพี่น้องครับ เอาความจริงใจเข้าสู่อย่างเดียวครับเอาความหักความแพงของพ่อแม่พี่น้องความเมตตาของพ่อแม่พี่น้องครับอยู่น้ำกันไปโดนๆครับพี่น้องครับอยู่น้ำลูกน้ำหลานไปโดนๆครับอ่าอุดหนุนลูกในบ้านหวานในสวนดีที่สุดครับ นี่ครับฝากไว้เป็นแนวทางครับส่วนผมนี่กาสีน้ำทรง อ่าคุณพ่อทั้งสารคามครับเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำกินปลาแล้วเที่ยงนี่ก็สิออกเดินทางแล้วครับพี่น้องครับให้งัวกินอาหารจักหน่อยครับพี่น้องครับให้งัวซ้อมมีแห้งจักหน่อยกัน นี่ครับ อ่ะยอดมาทั้งพี่แล้วครับพี่น้องครับ สงสัยประการใด หรือว่าอยากได้ถือก็นี่ เดินทางมารับเองหนาคอกด้วยครับพี่น้องครับผมมีค่าน้ำมูกน้ำมันให้เป็นพิเศษครับพี่น้องครับเดินทางมารับเองเดี๋ยวผมจัดให้ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ในเพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ